อันนี้เป็นไผ่งาช้างนะครับไผ่งาช้างเป็นไผ่สกุลใจแกนตัวครัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวนี้จะมีผิวเรียบมันสวยงามมากนะครับผิวเรียบมันและสวยงามมากแต่มันจะมีกาบติดนะครับบางสายพันธุ์จะไม่มีกาบติดแต่ตัวนี้มีกาบติดนะครับก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นไผ่หายากอีกตัวหนึ่งซึ่งปลูกประดับนะครับปลูกประดับสวยงามปลูกเป็นรั้วก็ได้หรือว่าปลูกประดับเก็บสะสมสายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสายพันธุ์ไผ่แปลกๆและไผ่หายากนะตัวนี้ก็เป็นไผ่ตัวหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้เขียวปืออย่างเดียวนะครับไผ่มีสีเหลืองสี เยอะแยะนะครับสีดำสีฟ้าสีขาวเยอะแยะนะฮะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งซึ่งลักษณะสีครีมแล้วก็จะมีแถบลายสีเขียวนะฮะน่าสนใจอันนี้ไผ่งาช้างนะครับเป็นไผ่อีกตัวหนึ่งซึ่งหายากเราปลูกในแปลงสาธิตของ Nanbamboo นะครับศูนย์พัฒนาไผ่ภาคเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านท่านใดสนใจมาชมได้นะครับขอบคุณครับ